ตอนนี้เราอยู่ที่วัดกลางคลองพัฒนาจังหวัดอยุธยาเป็นวัดที่ หลวงพ่อเจ้าวาดท่านโหทำด้วยมือของท่านเองนะก็โด่งดังมากในโลกโซเชียลแต่วันนี้คือตั้งใจเลยว่าอยากจะมาดูสักครั้งหนึ่งไม่ว่าท่านจะเป็นการเทเรซินการออกแบบสีสันอันสวยงามภายในอุโบสถท่านทำด้วยมือท่านเองนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศข้างในกันว่า โอ้โหสวยสมคำล่ำลือหรือไม่นะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันจ้ะ ที่เหลือเนี่ยเก็บ เฮ้ยเฮ้ยทางนี้ขึ้นไม่ได้ <laughs>
心事如烟
เฮ้ยดูเนี่ยจะลืมถ่ายไข่ตัวนี้ด้วยนะ เฮ้ย อ้าวปะโท เราก็ใส่
清风拂唱，拂不去相思长。月下独酌，
ไอ้ไข่ไอ้ไข่
饮不尽离殇。
รถ ของไปไหว้รถเอ้ย
你若归来，花落也成诗行。我愿守候，直到地老天荒。
เหรอ อ๋อเอาเอาเอา
有字字成霜，
อันไหนอันไหนชุดใหญ่อะโยม อันนี้เหรอ
写尽惆
อันนี้ชุดใหญ่เลยเนาะ เอาอันนี้ติดที่โบสถ์ใช่ไหม
拂笑颜如常。
นี่นะเดี๋ยวเรา ร่วมสร้าง เขาเรียกว่าอะไรลวดลายติดเสาโบสถ์ก็ขอ อันนี้เป็นบุญนะ ให้แด่อันนี้ให้โยมแม่กุหลาบซึ่งเป็น คุณแม่ของโยมแม่กนกกุลแล้วก็ โยมแม่ดรศรีสุวรรณนะครับอันนี้ก็ขอทำบุญให้ ให้โยมยายนะอยู่บนสวงสวรรค์จะได้ มี อุโบสถคอยดูแลอุโบสถอุโบสถก็คอยส่งพลังให้ให้แก่ลูกหลานต่างๆนะครับ
清风依旧，活过旧时光，你是我心。
หลวงพ่อข้างเก่งเก่ง ไปเนมถ่ายไป โอ้สวย นี่ โอ้โห หลวงพ่อ
借我三分不强起山河叠
ชื่อหลวงพ่อโป สาธุตอนนี้ก็อยู่ข้างในภายในอุโบสถแล้ววันนี้ก็เป็นวันธรรมดานะเป็นวันธรรมดาก็เลยคนไม่ได้เยอะก็เลยถือโอกาสได้ถ่ายแบบบรรยากาศเต็มๆ พระประจำอุโบสถชื่อหลวงพ่อโปนะ ใครที่มาก็อย่าลืมนะต้องมาข้างในให้ได้ดูสิเนี่ยหลวงพ่อเป็นคนทำเองนี่คือการเทเรซินด้วยมือนะ เห็นไหมสวยมากเลยข้างในก็จะเป็นลายปลาคาร์ฟ นะนี่ทำมือนะทำมือด้วยโอ้ตัวโจหลวงพ่อท่านเองท่านเจ้าวาดท่านทำเอง เนี่ยสวยงามวิจิตรงดงามมาก คือเป็นงานที่ละเอียดเหมือนค่อยๆทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ สุดท้าย มันจะเสร็จเองอ่ะถึงมันจะช้าหน่อยแต่มันเสร็จมาแล้วมันจะสวยงามน่าดูเลยล่ะ แล้วก็จะมีใครมาก็อย่าลืมเขาก็จะมีให้เราเนี่ย ซื้ออะไรของประดับโบสถ์เนี่ยใครอยากได้อะไรก็ ซื้อมาเขาก็จะเอามาติดเอามาติดเสมงเสมาอะไรต่างๆ แล้วก็ชุดไหว้หลวงพ่อโปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีให้ นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเนมกับโรสเขาจะ ไหว้หลวงพ่อโปนะเดี๋ยวเราไปดูกันจ้ะ
山海经入夜处，你枕着那株苍狼。
อ๋อนี่ไงนี่ไง นี่ไงเขาลอดตรงนี้ อันนี้คือ เขาทำลองต้นพระศรีมหาโพธิ์นี่คือรอยพุทธบาท ไหม แม่ทำสวยนะเนี่ยเนี่ยเขาทำ เหมือนว่าตอนนี้เรากำลังลอดอยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ประเทศอินเดียอ่าเป็นที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสรู้นั่นเองนะนี่เรารอดมาแล้วเรารอดมาแล้วนี่เราเจอพญานาคด้วย นี่ มีพญานาคด้วยนะนั่นพญานาคมองไปไหนนู่นมองไปหาพระเจ้า เห็นไหมข้างบนนะ เออถ้าให้ให้ทายก็คงจะเป็นมุจลิน นะเพราะมุจลินจะเป็นอะไรที่เกี่ยวเนื่องกับพุทธเจ้าไง นะตอนนั้นที่ท่านนั่งอยู่แล้วก็ฝนมันตก พญานาคก็ชื่อมุจลินก็เลยมาแผ่บังให้น่าจะเป็นเขานั่นแหละ เพราะว่าในนี้เกี่ยวกับประวัติพุทธเจ้าไง ท่านกำลังก่อสร้างอีกเยอะเลยนะใครที่อยากจะมาทำบุญใครที่อยากจะ ร่วมหลวงพ่อนะมาที่นี่ได้เลย นะ จะได้มีอุโบสถดีๆสวยๆแบบนี้นะคู่กับพุทธศาสนาไปนานๆนี่โหบอกเลยมาคุ้มนี่ มีประจำวันด้วยเห็นไหมนี่ประจำวัน ใครอยากร่วมบุญร่วม นี่ โอ้สวยงาม โอ้โหนี่นะ เออ อ๋อ ตอนนี้ถ่ายซูมขึ้นนะ ถ่ายซูมขึ้นได้นะเวลากดซูมก็ต้องกดหยุดก่อนอ๋อเอออ่ะ กดซูม กดกดหยุดก่อนอ่าแล้วก็
愿世宿醉踉跄，消失的日晷，突然。
สาธุก็เรียบร้อยแล้วเนาะในวันนี้ที่วัดกลางคลองพัฒนาจังหวัดอยุธยาเปิด จี พี เอส มาได้เลยแล้วก็อยากให้ทุกคนมาเยอะๆนะเพราะว่ามาช่วยหลวงพ่อท่าน นะสร้างโบสถ์กัน นะก็มีเนี่ยเราก็สามารถร่วมเนี่ยเมื่อกี้ที่ได้เห็นต้นคลิปไปแล้วว่ามีการซื้อเขาเรียกอะไรนะไอ้ที่ประดับโบสถ์อะไรต่างๆนะ เราก็มาช่วยกันร่วมได้คนละนิดคนละหน่อย นะแล้วก็มีข้างบนก็ทำบุญตามกำลังศรัทธานั่นแหละไหว้หลวงพ่อโปนะหลวงพ่อโปคือพระประจำโบสถ์นะอยู่ที่จังหวัดอยุธยามาเถอะนะมากันอาจจะไม่ได้ที่ท่องเที่ยวอะไรที่มันเยอะแยะอะไรอย่างนั้นนะมีโบสถ์ที่หลวงพ่อท่านได้ อะไรนะตั้งใจสร้างขึ้นมาเพื่อ เป็นสมบัติของพุทธศาสนาเรา นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ จบคลิปอย่างสวยงามที่วัดคลองพัฒนาเพราะนั้นขอเชิญทุกคนมาที่นี่กันด้วยนะมากันเยอะๆเลยสาธุ
醒了忧伤，那一个字如利剑般锋芒，痛彻心扉时那不能忘。岁月匆匆带走了多少过往。